สวัสดีครับ ทีปกรฟาร์มตำรวจบ้าน ขอรายงานตัวครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึง ตำรวจบ้านพาพี่พาน้องมาเบิงบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลง ตะเวนกำลังสิลับภูพี่น้อง มันก็เลยเฮ็ดให้มีแสง เข้ามาในคอกงัวหลาย ตำรวจบ้าน บ่มีเรื่องมีราวมาเว้าให้พี่ให้น้องฟังดอกมื้อนี้พี่น้อง เพราะว่าข้อมูลต่างๆ ตำรวจบ้านบ่ได้หาไว้พี่น้องมื้อนี้ บ่ได้หาไว้เพราะว่าไปเฮ็ดงาน เพิ่งกลับมาพี่น้องก็เลย บ่มีข้อมูลอิหยังสิมาเว้าให้พี่ให้น้องฟัง แต่ว่าก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศ งัวกินหญ้ายามมื้อแลง ตะเวนกำลังสิลับภูเนี่ยพี่น้องนี่เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ตะเวนกำลังสิลับภู ลมพัด เย็นสวยสวยพี่น้องนี่ เบิ่งบรรยากาศ บ้านเฮียน กระต๊อบ น้อยหลังน้อยๆของตำรวจบ้าน แล้วก็เบิ่ง บรรยากาศคอกงัว นำกันพี่น้องมื้อนี้ ซึ่งเป็นบรรยากาศตอน ห้าโมงกว่าๆพี่น้องสิเข้าหกโมงแล้วล่ะ แต่ว่าก็ยังมีแสงพระอาทิตย์อยู่ พี่น้อง แล้วก็มาเบิ่ง งัวน้อย กินหญ้านำแม่มันพี่น้อง กำลัง ใหญ่มื้อใหญ่คืน ซึ่งเป็นงัวลูกหลอดเบิดทั้งสามตัวเด้อพี่น้องยังอยู่เนี่ย งัวน้อยของตำรวจบ้านนี่ เป็นลูกซ้ายของ เค เอฟ สามหนึ่งเบิดทั้งสามตัวพี่น้อง ใหญ่เร็วๆพี่น้องนี่พี่น้องเบิ่งนำกัน งัว สี่ห้าเดือน ใหญ่แล้วพี่น้อง เป็นบ่าวน้อยแล้ว กำลังตัว ครับมื้อนี้ก็มาเบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้องตำรวจบ้านที่พาเบิ่งบรรยากาศ รอบๆคอกงัว และก็รอบๆบ้านนี่ละพี่น้อง บ้านหลังน้อยๆติดดินแอดแปดเนี่ยพี่น้อง แล้วก็เบิ่งบรรยากาศพระอาทิตย์ กำลังสี ลับ ภูพี่น้อง เป็นบรรยากาศ ยามมื้อแลง รอบๆบริเวณบ้านของ ตำรวจบ้านนี่ก็สิมี ต้นบักขามพี่น้องนี่ ต้นบักขามแล้วก็สิมีต้นบักม่วง มีต้นบักพร้าวมีต้นบักขนุนพี่น้อง มีต้นสนชัดนี่ อยู่หน้าบ้านนี่สองต้นพี่น้องต้นสนชัด แล้วก็มีต้นบักม่วงบักนาว แล้วก็สิมีต้นบักขามยักษ์นี่พี่น้อง ที่ตำรวจบ้านได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง ไปคลิปก่อนๆล่ะพี่น้อง มื้อนี้ ตำรวจบ้านกะ มีเวลาซ้ำนี้พี่น้องมีเวลาซ้ำนี้ก็เลย ข้อมูลต่างๆกับบ่มีมื้อนี้พี่น้อง ข้อมูลบ่มีก็เลย พาพี่พาน้องมาเบิ่ง บรรยากาศ พระอาทิตย์กำลังลับภูพี่น้องกำลังลับขอบฟ้านี่ล่ะ เป็น บรรยากาศที่ว่า ลมพัด เย็นสบายดีพี่น้องนี่ ช่วงนี้ฝนก็ทิ้งช่วง พี่น้องฝนทิ้งช่วงไป ห้ามื้อหกมื้อแล้วพี่น้องที่เป็นอาทิตย์นึงแล้วนี่ ฝนบ่ตกจักเที่ย ตั้งแต่ปลูกกล้วยไว้พี่น้องนี่ นี่ครับ พี่น้องมาเบิ่งนำกัน ตั้งแต่พุ่นล่ะพี่น้องตั้งแต่ปลูกกล้วยไว้มื้อแรก หลังจากหันก็ได้อาทิตย์หนึ่งพี่น้องฝนบ่มีจักเที่ย ฝนบ่ตกให้จักเที่ย ก็เลยเฮ็ดให้ต้นกล้วยเฮานี่ บ่อยากสดชื่นปานใดพี่น้อง อยากเหี่ยวอยู่ แต่ว่าตำรวจบ้านก็ได้รดน้ำซุมื้อพี่น้องรดน้ำซุมื้อ เช้าแลงเช้าแลงพี่น้อง ถ้าเป็นน้ำฝนนั่น ต้นกล้วยก็คือสิ งามกว่านี้พี่น้องก็คือสิงามกว่านี้อยู่ดอก ก็คือสิบ่เหี่ยว เฮาใส่น้ำประปาหดเนาะพี่น้องเนาะมันก็บ่คือน้ำฝน ถ้าฝนตกมา ดินมันก็ ในมันก็ซุ่มเป็นบริเวณที่ว่ากว้างพี่น้อง อากาศมันก็เย็นเฮ็ดให้กล้วยเฮาที่ปลูกไว้ใหม่ๆเนี่ย เจริญเติบโตได้เร็วพี่น้อง แต่ว่า ตั้งแต่มื้อปลูกเนี่ยพี่น้องฝนบ่ตกจักเที่ย โอ้ยจักจังใดดอก ตำรวจบ้านว่าที่ปลูกกล้วยใส่ฝนว่าท่านว่า ตอนก้นหลุมนะพี่น้อง ปรากฏว่าน้ำอยู่ในหลุมนะอ่างตาง มือที่ก้นหลุมมือที่ปลูกนะพี่น้อง อย่างนั้นแต่มันตกแล้วลูกตาย บัดปลูกแล้วฝนบ่ตกจักเทียบาดเนี่ย ก็เลยเฮ็ดให้มันเหี่ยวเนี่ยพี่น้องนี่เหี่ยว ตำรวจบ้านก็จะได้หดน้ำไว้พี่น้อง หดน้ำไว้รอน้ำฝน ตำรวจบ้านก็เลยพาพี่พาน้องมาเบิง พืชผักสวนครัวเนาะพี่น้องเนาะ พืชผักสวนครัวที่ ตำรวจบ้านได้ปลูกไว้นะพี่น้องนี่ บัวสิเป็นหอมนี่พี่น้อง ปลูกหอมใส่กระถาง ไว้ข้างๆบ่อปลานี่ล่ะพี่น้องนี่บ่อปลา แล้วก็สิมีปลูกเขาไว้พี่น้องนี่ ปลูกเขาไว้ แต่ว่าก็รอฝนอยู่พี่น้องรอฝนอยู่ช่วงนี้ว่าทันได้ปล่อยป่าเด้อพี่น้องเด้อ ป่าบ่ทันได้ปล่อยดอกเพราะว่ารอฝนอยู่ ถ้าเขาเสียวน้ำประปาใส่มันก็สิเปลืองเปลืองหลายพี่น้องก็เลยรอฝนจักหน่อยก่อน ให้ฝนตกมาสักหาหนึ่ง หมู่บ้านก็สิไปซื้อพันธุ์ปลามาปล่อย นี่ก็พามาเบิ่งภาพรวมๆพืชผักสวนครัวที่ ตำรวจบ้านได้ปลูกไว้พี่น้อง ตอนนี้ก็กำลัง เติบโต กำลังงามพี่น้อง กำลังเจริญเติบโตดี โอ้ยคันแม่นนั่น ฝนบ่ทิ้งช่วงเนาะพี่น้องเนาะ คันฝนบ่ทิ้งช่วงนี่แฮ่งสิงามคักกว่านี้นี่พี่น้องนี่ กล้วยหลุมละสามต้นพี่น้อง เกิดเบิดทั้งสามต้นอยู่แต่ว่ามีต้นหนึ่งเกือบตายพี่น้องนี่ต้นน้อยๆนี่พี่น้องนี่ เกือบบ่รอด แต่ว่าก็รอดอยู่พี่น้องรอดอยู่ มันก็บ่ทันหมู่เนาะพี่น้องเนาะบ่ทันหมู่ปานใด ตำรวจบ้านก็ เวลาบ่หลายพี่น้องเวลาบ่หลายเวลาว่างบ่หลายก็เลย ได้มาหดน้ำให้ พืชผักสวนครัวที่เฮา ปลูกไว้นี่ล่ะพี่น้องนี่ ปลูกหอมในกระถาง ปลูกไว้ใกล้ๆกับบ่อปลานี่พี่น้องนี่ ปลูกไว้ใกล้ๆกับบ่อปลาแล้วก็สิมี อันนี้ก็เป็นตะไคร้พี่น้องนี่ปลูกตะไคร้ไว้ สามหลุมพี่น้อง บ่ปลูกไว้หลายหรอกปลูกไว้หลายแล้วมันมันงามเร็วตะไคร้พี่น้อง งามเร็วแล้วมันรก เขาปลูกแค่กินพี่น้องเขาบ่ได้ปลูกไว้เพื่อขาย เขาบ่จำเป็นที่ไปปลูกหลายพี่น้อง ปลูกไว้จากสองสามกอก็พอกินแล้ว สำหรับตะไคร้เนาะพี่น้องเนาะ เขาก็เป็นเน้นอย่างอื่นพี่น้องเน้นอย่างอื่น บ่ว่าสิเป็น พืชยืนต้น แหน่พืชไอ้ลุ่มลุกแหน่ เป็นบักพริกบักเขีย จังเสียพี่น้อง เฮาก็เน้นไปทาง ที่ว่าเฮาได้ซื้อซื้อเพิ่นกินนะพี่น้อง ได้ซื้อเพิ่นกิน สิ่งที่เฮาซื้อเพิ่นกิน อยู่ในครัวเฮาเนี่ยมีหยังแหน่เฮาก็ปลูกอันนั้นพี่น้องนี่ บ่ว่าสิเป็นพริกจังซี้พี่น้องนี่ เป็นพริกเป็นบักเขือเป็นบักกอ เป็นผักอีตูจังซี้พี่น้องนี่ เป็นกล้วย แล้วก็มีต้นผงปรุงรสนี่พี่น้องนี่ มีหอม มีบักเขียเคียไปจังซี้พี่น้อง เกลือส้ม ไว้ถ้าตำส้มพี่น้อง ปลูกหลายสิ่งหลายอย่างที่เฮา พอมีพี่น้องคันเฮามี เบี้ยมันเฮาก็เอามาปลูกปลูกไว้ถ้ากินพี่น้อง ปลูกไว้ถ้ากิน เวลานั้นเฮาก็สิบ่ได้ซื้อเพิ่นพี่น้องเฮาสิบ่ได้ซื้อเพิ่น ถ้าเฮาซื้อเพิ่นแล้วมันก็สิเป็นการ เป็นภาระให้ครอบครัวเฮานำ ที่ บางที่ก็ อยากกินแต่ว่าบ่มีเงินซื้อเพิ่นกินเด้พี่น้อง อยากกินอยู่ แต่ว่าบ่มีเงินซื้อเพิ่นจั่งซี้พี่น้อง เฮาก็ เฮาก็หามาปลูกไว้พี่น้อง อันใดที่เฮามักกิน เฮาก็หามาปลูกไว้ ปลูกไว้หลายๆจักหน่อย เพื่อว่า อนาคต ครอบครัวเฮา กิน มันบ่เบิด เฮาก็ได้เอาไป แจกพี่แจกน้อง คือกันกับตำรวจบ้านนี่พี่น้องนี่ ปลูกบักกอไว้หลายต้นพี่น้อง เพราะว่าตำรวจบ้านนี่มักมักมักตำส้มพี่น้อง แล้วก็ แม่บ้านของ ตำรวจบ้านนี่ก็ตำส้มขายนำพี่น้อง เฮ็ดก๋วยเตี๋ยว ขายของชำ แล้วก็ยังมีตำส้มตำ เฮ็ดอาหารตามสั่งไปจั่งซี้พี่น้อง เฮาก็ อันใดพอสิเฮาสิ แบ่งเบาภาระในครัวเรือนเฮาได้เฮาก็ เฮาก็ปลูกไว้พี่น้องบ่ว่าสิเป็นผักบุ้ง ผักกันจอง เอาไปกินกับตำส้มพี่น้อง เฮาก็ปลูกไว้ เฮามีเงินเฮาก็ไปซื้อ ปลามาปล่อยพี่น้อง มื้อนี้ก็ สิเป็น คลิปที่ว่า พาพี่พาน้องมาเบิ่ง บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศภายในสวน ครัวน้อยๆอยู่หลังบ้านนี่แหละพี่น้อง ตำรวจบ้านได้ ปลูกไว้ ได้เริ่มลงมือเฮ็ด สามสี่เดือนมาเนี่ยพี่น้องเนี่ย ได้สามสี่เดือนแล้วเด้พี่น้อง ระยะเวลา มันแล่นเร็วเร็วพี่น้อง แล่นเร็วหลาย เฮาอยากเฮ็ดอีหยังเฮาเฮ็ดโลดเด้อพี่น้องเด้อเฮาบ่ต้องรอเวลา รอโดนแล้วมันสิเสียเวลาเฮา เฮาอยากเฮ็ดหยังเฮาก็เฮ็ดเฮาอยากปลูกหยังเฮาก็ปลูก เฮาอยากเลี้ยงหยังเฮาก็เลี้ยงบ่ว่าสิเป็นเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ อันใดที่เฮามัก เฮาเฮ็ดโลดพี่น้อง เฮาบ่ต้องรอเวลามื้อนั้นมื้อนี้ บ่ต้องรอโอกาส เฮาแล่นไปหาโอกาสเอาพี่น้อง โอกาสมันสิมาหาเฮานั่นบ่มีดอกพี่น้อง เฮาต้องแล่นส้นมันโลดโอกาสน่ะแล่นต่ำแล่นส้นมันเลย เดี๋ยวมันก็สิเป็น ของเฮาเองจากมือนึงพี่น้อง นี่ปะกอผมพี่น้องนี่ ปะกอผมนี่ปลูกได้สามเดือนแล้วเด้พี่น้องนี่ ตั้งแต่ผมบอกคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง ต้นน้อยๆผมได้เอาซ่อน ซ่อนตักแกงเขาเนี่ยพี่น้อง กิ้ม กิ้มออกมาจากกระถาง แล้วก็เอามาขุดหลุมแปะไว้เนี่ยพี่น้องนี่ ปรากฏว่ามันใหญ่พี่น้องบัดนี้ พี่น้องเบิ่งเด้อ ใหญ่แล้วเด้พี่น้องได้เป็นเม็ดแล้วเด้ สูงเป็นเม็ดแล้วเด้ต้นมะกอผมอ่ะพี่น้อง บางต้นออกดอกพี่น้องมันดอ เป็นบักกอดอบ่ ต้นน้อยๆก็คือมีดอกสนอก นี่ครับ บักกอผม เริ่มเริ่มสีใหญ่ กอสามเดือนได้เนี่ยพี่น้องนี่ นี่ครับพี่น้องต้นเนี่ย มันเป็นอย่างมันเป็นบักกอผูบ่พี่น้องว่า บักกอผูบักกอสายพี่น้อง มันก็เลยมีดอกออกมาเนี่ยพี่น้องนี่เบิ่ง เบิ่งดอกมันพี่น้องเบิ่งดอกมัน ต้นน้อยๆพี่น้องพอเพียง หัวเข่านี่ล่ะ สูงก็ประมาณหกสิบเจ็ดสิบเซนพี่น้องพอถึงเม็ดต้นเนี่ย แต่ว่ามันออกดอก เป็นบักกอผูบ่สนอก ผู้ใดมีความรู้ก็ คอมเมนต์มาบอกกันได้เด้อพี่น้องเด้อ ว่ามันเป็นบักกอสายพันธุ์ใดนี่ ตำรวจบ้านบ่ฮู้พี่น้องว่ามันเป็นสายพันธุ์ใดขอเพิ่นมา เพิ่นกับบ่ฮู้คือกันในมันมาพอเอาพี่น้อง มันมีอยู่สองต้นลักษณะแบบเนี้ยพี่น้อง อีกต้นหนึ่งก็ต้นเอามาปลูกตั้งแต่ที่แรกพี่น้องได้สี่เดือน เอามาปลูกก้อนหมู่ เดือนหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่ง ต้นนี้สิใหญ่กว่าหมู่ เพราะว่าปลูกปลูกก้อนหมู่พี่น้องนี่ เอามาก้อนหมู่ปลูกก้อนหมู่ เพียงข้อนี่พี่น้อง สูงแล้ว ร้อย สี่สิบร้อยห้าสิบเส้นนี่พี่น้องต้นนี่ แต่มันมีดอกพี่น้องเนี่ย พี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้งดอกมันพี่น้อง มันเป็นประกอบผูบ่พี่น้องประกอบผูของประกอบสายนี่ละ นี่ครับ เริ่มเริ่มสิมีดอกพี่น้องนี่ เริ่มสิมีดอกออกมาแล้ว ต้นนี้ใหญ่พี่น้องเนี่ยต้นนี้เพียงข้อพี่น้องเนี่ย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้สำนีก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าคลิปใหม่ยังค่อยพอกันใหม่ ตำรวจบ้านมีแนวดีๆที่มาบอกให้สู่พี่สู่น้องฟัง สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ โอ้ ลืมลืมลืมพี่น้องลืม ลืมอวยพรให้พี่ให้น้อง ผู้ใดเบิ่งคลิปของตำรวจบ้านแล้วกา ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเก็บอย่าไข่อย่าจน เงินทองอ่างถงล้นถง ความเจ็บอย่าได้ความไข่อย่าให้มี มีความสุขตลอดไปพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ